Heart beats fast, colors and promises. How to be brave? How can I love when I'm afraid to fall? But watching you stand alone, all of my doubt suddenly goes away somehow. One step closer. I have died every day waiting for you. Darling, don't be afraid. I have loved you for 1,000 years. I love you for 1,000 more. Time stands still, beauty in all she is. I will be brave.
I will not let anything take away what's standing in front of me. Every breath, every hour has come to this. One step closer. I have died every day waiting for you. Darling, don't be afraid. I have loved you for 1,000 years. I love you for 1,000 more. And all along I believed I would find you. Time has brought your heart to me. I have loved you for 1,000 years. I love you for 1,000 more.
Love you.
One step closer. One step closer. I have died every day waiting for you. Darling, don't be afraid. I have loved you for 1,000 years. I love you for 1,000 more. And all along I believed I would find you. Time has brought your heart to me. I have loved you for 1,000 years. I love you for 1,000 more.
แต่ก่อนนั้น ฉันยังแปลกใจ ที่เห็นใครรำลาจากกันด้วยการร้องไห้ แต่บัดนี้ เมื่อเราต้องไป ก็ถึงวันที่ฉันเข้าใจว่าเพราะอะไร เมื่อเราต้องไป พบเพื่อนใหม่ ซึ่งอาจไม่มีใครเข้าใจเราเหมือนเพื่อนคนเดิม กว่าจะรัก เท่าวันนี้กว่าจะมีคนมาเข้าใจต้องใช้เวลา ใช่เพียงมองตากันเมื่อไร อยากจะคิด ต้องจากกันเป็นแค่ฝันแต่ความจริงนั้นเรายังอยู่เคียงข้างกัน ดังวันวาน ก่อนจากกัน ฉันมาบอกลา ด้วยน้ำตาที่มันเอ่อล้นอยู่เต็มหัวใจ อยากบอกเธอ บอกเธอด้วยใจ ว่ารักเราจะมีให้กันอย่างนี้เรื่อยไป แล้วเราจะมา พบกันใหม่ จะกลับมา รวมทุกข์สุขกันให้เหมือนเมื่อวาน กว่าจะรัก เท่าวันนี้กว่าจะมีคนมาเข้าใจต้องใช้เวลา ใช่เพียงมองตากันเมื่อไร อยากจะคิด ต้องจากกันเป็นแค่ฝันแต่ความจริงนั้นเรายังอยู่เคียงข้างกัน ดังวันวาน กว่าจะรัก เท่าวันนี้กว่าจะมีคนมาเข้าใจต้องใช้เวลา ใช่เพียงมองตากันเมื่อไร อยากจะคิด ต้องจากกัน เป็นแค่ฝันแต่ความจริงนั้นเรายังอยู่เคียงข้างกัน ดังวันวาน กว่าจะรัก เท่าวันนี้กว่าจะมีคนมาเข้าใจต้องใช้เวลา ใช่เพียงมองตากันเมื่อไร อยากจะคิด ต้องจากกัน เป็นแค่ฝันแต่ความจริงนั้นเรายังอยู่เคียงข้างกัน ดังวันวาน
เพิ่งเข้าใจ ว่าเป็นเพื่อนแท้ ต้องดูแล กอดคอกันไป ไม่ใช่เพียงคบแค่ไม่กี่วัน ก็ลืมได้ แค่คนเดียว ยอมเจ็บแทนกัน ไม่ต้องการมากมายอะไร นาทีมืดมิดเราเป็นแสงไฟ กันและกัน ที่ผ่านกันมาไม่ต้องมองตาก็เข้าใจ เกินกว่าคำว่ารักมันมากกว่าคำว่าผูกพัน แค่พูดว่าเราเป็นเพื่อนกันเท่านั้นพอ เราต่างก็รู้กันในความหมายซึ่งกับคำคำนี้วันแรกจนนาทีสุดท้าย ไม่รู้ชีวิตนี้ฟ้าจะส่งเพื่อนที่จริงใจมากี่คน ที่รู้คือตอนนี้ได้เจอแล้ว ไม่ว่าอยู่ หรือห่างกันไป เส้นทางไกล จะยังมีเราจะกี่ปัญหาจะหนักหรือเบา ไม่ทิ้งกัน ที่ผ่านกันมาไม่ต้องมองตาก็เข้าใจ เกินกว่าคำว่ารักมันมากกว่าคำว่าผูกพัน แค่พูดว่าเราเป็นเพื่อนกันเท่านั้นพอ เราต่างก็รู้กันในความหมายซึ่งกับคำคำนี้วันแรกจนนาทีสุดท้าย ไม่รู้ชีวิตนี้ฟ้าจะส่งเพื่อนที่จริงใจมากี่คน ที่รู้คือตอนนี้ได้เจอแล้ว เกินกว่าคำว่ารักมันมากกว่าคำว่าผูกพัน แค่พูดว่าเรา เป็นเพื่อนกันเท่านั้นพอ เราต่างก็รู้กันในความหมายซึ่งกับคำคำนี้ วันแรกจนนาทีสุดท้าย ไม่รู้ชีวิตนี้ฟ้าจะส่งเพื่อนที่จริงใจมากี่คน ว้าวเกินกว่าคำว่ารักมันมากกว่าคำว่าผูกพัน แค่พูดว่าเราเป็นเพื่อนกันเท่านั้นพอ เราต่างก็รู้กันในความหมายซึ่งกับคำคำนี้ วันแรกจนนาทีสุดท้าย ไม่รู้ชีวิตนี้ฟ้าจะส่งเพื่อนที่จริงใจมากี่คน ที่รู้คือตอนนี้ได้เจอแล้ว
เดินจับมือกันทุกสุขด้วยกันหัวเราะร้องไห้ด้วยกันมานานเท่าไหร่ ฉันไม่เคยลืมจากใจ วันที่เรายิ้มวันที่ทะเลาะภาพวันและคืนเหล่านั้นจะยังงดงามไม่เคยเปลี่ยนไป ยังคงเป็นดังเหมือนกับเมื่อวานอยู่ในส่วนลึกความทรงจำแต่ต่างกันแค่เพียงในตอนนี้ ฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆเหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่าน ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่างมาด้วยกัน นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆที่เคยเกิดขึ้นกับฉัน เพราะเธอ เพลงและของขวัญตัวจากโรงหนังจดหมายที่ส่งให้กันในวันที่ห่าง ฉันนั้นยังคงเก็บไว้วันที่ในลาถ้อยคำที่ปลอบใจภาพวันและคืนเหล่านั้นจะยังงดงามไม่เคยเปลี่ยนไป ยังคงเป็นดังเหมือนกับเมื่อวานอยู่ในส่วนลึกความทรงจำแต่ต่างกันแค่เพียงในตอนนี้
ฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆเหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่าน ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่างมาด้วยกัน นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆแต่ก็เคยเกิดขึ้นกับฉันเพราะเธอ
ไม่รู้ว่าเธอไม่รู้ว่าจะได้ยินเพลงนี้หรือยัง อยากจะให้เธอช่วยมารับฟัง ว่าฉัน
ว่าฉัน
นั้นคิดถึ
นั้นคิดถึง
ง ฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆเหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่าน ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่างมาด้วยกัน นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆ ที่เคยเกิดขึ้นกับฉัน
ฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆเหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่าน ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่างมาด้วยกัน นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆ แต่ก็เคยเกิดขึ้นกับฉัน เพราะเธอ ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่าง ที่ผ่านมาด้วยกัน นับเป็นช่วงชีวิต
สวัสดีค่ะ ลูกๆม.6/1 ทุกคน วันนี้ ครูได้มีโอกาสมาบอกถึงความรู้สึก ที่ครูมีต่อลูกๆ 6/1 ทุกคน และอาจจะเป็นครั้งสุดท้าย ที่ครูจะได้มีโอกาสพูดกับลูกๆ 6/1 ทุกคนโดยตรง ครั้งแรก เมื่อครูได้รับคำสั่ง ให้ทำหน้าที่ เป็นที่ปรึกษาม.4/1 ครูมีความรู้สึกทั้งดีใจ และหนักใจ สาเหตุที่ครูดีใจ เพราะครูคิดว่า ห้องหนึ่ง เป็นห้องที่มีนักเรียนที่ตั้งใจเรียน พฤติกรรมเรียบร้อย ส่วนนี้ คงจะช่วยแบ่งเบาภาระครูได้มาก แต่ส่วนที่ครูหนักใจ นั่นก็คือ ส่วนมากประสบการณ์ที่ครูเคยเจอ นักเรียนห้องหนึ่ง จะเป็นนักเรียนที่เห็นแก่ตัว ไม่ชอบช่วยงานส่วนรวม เอางานส่วนตัวเป็นใหญ่ งานส่วนรวมมาอันดับรอง นี่คือส่วนที่ครูหนักใจ แต่ครูก็คิดว่า มันคงไม่ มากไปเกินกว่าความสามารถของครู ที่จะทำหน้าที่ตรงนี้ได้ และครูก็ได้รับผิดชอบ เป็นที่ปรึกษา ม.4/1 นับตั้งแต่วินาทีที่รู้ว่าได้เป็นที่ปรึกษาม.4/1 ครูก็มีความรู้สึกว่า นักเรียนทั้งห้อง ได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของครู ครูพร้อมที่จะทำหน้าที่ของครูให้ดีที่สุด จะตั้งใจ ทำหน้าที่ของแม่คนที่สอง ต่อจากผู้ปกครองของนักเรียน จะคอยช่วยเหลือ จะคอยชี้แนะ จะคอยให้คำปรึกษาทุกสิ่งทุกอย่างที่ครูสามารถที่จะให้ได้ ตลอดระยะเวลา3 ปีที่ผ่านมา ที่ครูได้ทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาให้กับนักเรียน ได้ร่วมทุกข์ ร่วมสุข ร่วมทำกิจกรรม ไม่ว่าจะเป็นงานผ้าป่าวันรักโรงเรียน การแข่งขันกีฬาสี เคยไปเที่ยวด้วยกัน การจัดงานสังสรรค์ปีใหม่ และกิจกรรมอีกหลายๆอย่างที่ครูไม่ได้กล่าวถึง เราได้เคยร่วม ได้เคยทำด้วยกันมา มันเป็นสิ่งที่ประทับใจครูเป็นอย่างมาก ในบางครั้ง ครูอาจจะต้องพูดจา แรงไปบ้าง เสียงดังไปบ้าง อาจจะดุด่าว่ากล่าวเธอบ้าง อาจจะจ้ำจี้จ้ำไชเพื่อต้องการให้เธอเป็นคนดี ซึ่ง ในความรู้สึกของนักเรียนแต่ละคน อาจจะมีความรู้สึกว่า ครูแรงเกินไปไหม เธออาจจะมีความรู้สึก ว่ามันน่ารำคาญ แต่ขอให้ระลึกไว้เสมอว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่ครูทำ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ครูให้ ครูให้ครูทำด้วยความรัก ด้วยความจริงใจ ครูขอมอบสิ่งที่ครูให้ศิษย์โดยที่ไม่หวังผลตอบแทนใดๆทั้งสิ้น ภาพต่างๆที่เราเคยทำร่วมกันมา มันยังตราตรึงในใจครูอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นภาพของไอ้น็อต ไอ้ต้า มีไอ้น็อตที่ไหนก็ต้องมีไอ้ต้าอยู่ที่นั่น มาโรงเรียนสายด้วยกันอยู่เสมอ โดยเฉพาะภาพของไอ้น็อต เป็นคนธรรมะธัมโม แต่ภาพที่ครูเห็นในเร็วๆวันนี้ ไอ้น็อตก็มี character อีกบางส่วนที่ครูยังไม่เคยเห็น มันเป็นภาพที่อยู่ในความทรงจำของครู ภาพไอ้บ๊วย หุ่นดี แต่เป็นคนขี้โรค เป็นโรคภูมิแพ้ ภาพไอ้เซฟ ถือว่าเป็นคนที่หน้าตาดีในห้อง มีสาวๆติดกันเยอะ เป็นนักฟุตซอลของโรงเรียน ภาพไอ้เกม ที่คอยช่วยเหลืองานโรงเรียน คอยเขียนบทละครให้ นั่งเขียนป้ายกีฬาสี อดหลับอดนอน ภาพของไอ้บอล เพื่อนให้ทำอะไร ไอ้บอลไม่เคยขัด ให้แสดงเป็นตัวโจ๊กแบบไหน ไอ้บอลก็ไม่เคยขัด ภาพของไอ้ซีเกม ที่ครูจะต้องสนใจ เอาใจใส่ห่วงใยเป็นพิเศษ ครูจะต้องคอยตรวจสอบตรวจเช็ค วันนี้มาโรงเรียนไหม มีบุหรี่ติดมาไหม ภาพของไอ้อาก้า ในช่วงเข้าโฮมรูม จะเห็นอาก้าวิ่งถือขวดน้ำอัดลม ถือกล่องนม มาทานในช่วงคาบโฮมรูม ภาพของไอ้ตะไว้ มีไอ้ไว้อยู่ที่ไหน ก็จะเห็นไอ้ดีมอยู่ที่นั่น นั่งซ้อนท้ายรถมอเตอร์ไซค์ผ่านหน้าบ้านครู หลังจากกลับจากกินเกี๊ยว ภาพของไอ้ก้ง เป็นโชเฟอร์ประจำห้อง 6/1 จะไปที่ไหนก็แล้วแต่บอกผม ไอ้ก้งพาไปได้ ภาพของไอ้เปา เด็กเรียน ตั้งใจเรียน แม้แต่มีเวลาพักผ่อน ไม่มีครูอาจารย์เข้าสอน ไอ้เปาก็จะนั่งท่องหนังสือ จนกระทั่งฟุบหลับกับโต๊ะ ภาพของไอ้แยม ที่ช่วยเหลือผู้ปกครองขายอาหารอยู่ที่ตลาด ภาพไอ้แนน ภาพแบบโก๊ะๆเดินเร็วๆ พูดเร็วๆ เหมือนนามสกุลที่ขึ้นต้นด้วยแส้ ลักษณะของคนจีน ภาพไอ้จิ๊บ ที่มีเงินเก็บออมมากกว่าเพื่อนในห้องเรียน ภาพไอ้ตาล ที่ช่วยครูแต่งกลอน ทำหน้าที่เก็บเงินออมเพื่อนมาฝากต่อกับครูอีกครั้งหนึ่ง ภาพของไอ้กระหล่ำที่ทำหน้าที่เป็นประธานของคณะกรรมการนักเรียน ภาพไอ้ฝน ที่ไปกับไอ้ตาลอยู่ตลอดเวลา ภาพของปณิตา ที่มีปณิตาก็ต้องมีภาวินีที่นั่น ภาพของไอ้แฟง โดยเฉพาะตอนที่อาจารย์สุภักดิ์พาครูมาดูไอ้แฟงเขียนคิ้ว ครูยังจำได้ ภาพของมะนาว ที่ต้องการใบปอพอ ให้ครูพาไปช่วย พูดกับอาจารย์ในห้องวิชาการ ภาพของ ไอ้แก้ว ภาพของไอ้แก้วที่ช่วย ซ้อมเชียร์ลีดเดอร์ให้กับเพื่อนๆตอนที่จะแข่งขันกีฬาสี ภาพของไอ้เฟิร์นไอ้เมย์ ที่นำขนมมาขาย นำข้าวกล่องมาขาย ภาพไอ้จอย ที่ช่วย ตรวจสอบเช็คจำนวนนักเรียนให้ทำหน้าที่เป็นหัวหน้าห้องที่ดีมาก คอยตรวจสอบอยู่ตลอดเวลาว่าใครมาหรือไม่มา ภาพของไอ้ปาย ที่ ออกแบบปกสมุดเพื่อเข้าประกวด ภาพไอ้เป้ที่ช่วย ทำชุด ตัวละคร เวลามีการ แสดงเวลาร่วมกิจกรรมต่างๆ ภาพของไอ้ปาน้อย ที่เวลาคุยด้วยต้องพยายามตั้งใจฟังเพราะเสียงเบามาก ภาพของไอ้นัท ที่ผัดมาม่ามาขาย และที่ครูจำติดตาก็คือ เมื่อมีเสียงเพลงดังขึ้นไอ้นัทจะมีอารมณ์คึกคักทันที ภาพของกนกพันธ์ ที่เป็นเหรัญญิกของห้อง ช่วยเก็บเงินเพื่อใช้จ่ายในห้องเรียน ภาพของไอ้เอ ที่ในความคิดของครูเขาเป็นกุลสตรีเป็นแม่บ้านแม่เรือน เป็นผู้ใหญ่เรียบร้อย และอีกหลายๆคนที่ครูไม่ได้เอ่ยชื่อถึง แต่ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ในความทรงจำของครู ยากที่จะลืมเลือนได้ แต่นับแต่นี้ต่อไป ภาพเหล่านี้คงไม่มีอีกแล้ว คงเหลือไว้แค่ความทรงจำ ที่ครูไม่อาจจะลบเลือนไปได้ ถึงแม้ครูเคยพูดหลายครั้งว่าห้องเราเป็นเด็กที่ไม่รู้จักโต แต่ก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไร ครูเคยเป็นที่ปรึกษามาหลายหลายรุ่น แต่รุ่นนี้เป็นรุ่นแรกที่ครูให้ความสนิทสนม ให้ความเป็นกันเองมากที่สุด มีความรัก มีความจริงใจให้ เพราะอะไร ถึงแม้นักเรียนจะไม่ใช่เด็กเรียน แต่ 6/1 รุ่นนี้ เป็นเด็กที่มีน้ำใจ มีความสามัคคี มีมนุษยสัมพันธ์ เป็นเด็กที่สดใสร่าเริง ไร้สาระ ไร้สาระจริงๆ เพราะฉะนั้นครูจึงสนิทสนมด้วย ในโอกาสที่นักเรียน จะต้องจากครูไป เพื่อไปศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษา ครูก็อยากจะขออวยพร ให้ทุกคน ลูกๆ 6/1 ทุกคน จงพบแต่ความโชคดี ประสบความสำเร็จในชีวิตการศึกษา ให้ผ่านพ้นอุปสรรค ให้ผ่านพ้นอันตรายทั้งปวงไปได้ด้วยดี ให้ชีวิตมีแต่ความสุข มีแต่ความโชคดี และครูหวังว่า เมื่อนักเรียนไปแล้วคงไม่ไปลับ ให้คิดถึงครูบ้าง ครูแก่ๆคนหนึ่ง ที่รอคอยดูความสำเร็จของนักเรียน ซึ่งในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า ครูก็คงจะเห็นภาพของลูกๆทุกคนเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตร และครูจะมีความสุขที่สุด เมื่อได้ทราบข่าวว่าลูกๆของครูทุกคนมีหน้าที่การงานที่มั่นคง ประกอบอาชีพที่สุจริต ไม่ทำให้สังคมเดือดร้อน ขอให้ทุกคนจงโชคดี มีความสุข ประสบความสำเร็จ ทั้งในชีวิตการศึกษา ชีวิตการงาน และชีวิตครอบครัวตลอดไป
จะจำทุกเรื่องราว
สวัสดีค่ะ
ไม่ว่าร้ายหรือดี สุขหรือทุกข์ใจ ฉันจะทบทวน เรื่องราวของเธอตลอดไป เพื่อวันสุดท้ายที่ฉันหายใจจะได้ไม่ลืมเธอ จะได้ไม่ลืมเธอ